STEP S Success Go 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 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา ห้าทุ่มครึ่ง เรทราคาต่อรองลิเวอร์พูลเปิดราคาต่อมาที่ หนึ่ง ลูกที่สนามลอนดอนสเตเดียม ทัศนะในเกมนี้เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะกับเกมในลีก เพราะเกมในลีก ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง สี่ เกมด้วยกัน และเป็นการชนะรวดมาถึง สาม เกมติดต่อกันอีกด้วยขณะที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลผลงานโดยภาพรวมของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของตัวเองมาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฤดูกาลนี้พวกเขาลงเล่นมาแล้วทั้งหมด สิบหก นัดจากทุกรายการยังไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ สิบสอง และเสมอ สี่ เกมด้วยกัน และเกมนี้ลิเวอร์พูลเอง พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มในลีกกำลังอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องก็ตามที แต่เกมนี้มองว่าก็ไม่น่าจะดูเป็นการยากอะไร เพราะเทียบกันดูจากเรื่องของฟอร์มในช่วงหลังที่ผ่านมาและขุมกำลังตัวผู้เล่นโดยภาพรวมเท่าที่มีกันอยู่ในเกมนี้ มองว่าลิเวอร์พูลเองมาตรฐานของพวกเขาก็ยังดูสูงกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่ในทุกๆมุม ทำให้เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลจะบุกและลุ้นเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้ควรว่าเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลเหมาะสมกว่าครับ ฟันธงหงแดงลิเวอร์พูลไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะ คิดต่างไปทางอื่นคิดหื่นหาตังสิครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือพูดคุยกับพวกเราได้ที่ ไลน์ แอท แอท แปดแปด ยูเนียน หรือหาข่าวสารฟุตบอลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิกออฟทูยู ดอท คอม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของพวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย